สวัสดีเช้านี้ที่สวนหลานองศากะตาเหมือนครับ สภาพ ของเช้าวันนี้นะครับ หลังจาก เมื่อวานและก็เมื่อคืนนี้ ฝนนี้ก็ตก แบบลิ้นๆแบบนี้นะครับ ทั้งคืนแต่ลมแรงมากครับเมื่อคืนเนี่ย ดูสภาพของทุ่งนาของผมนะครับ ราบเป็นหน้ากองเลยครับ มีหย่อมนี้หย่อมเดียวนะครับ ที่ข้าวไม่ล้มนะครับ เนื่องจากมี กล้วยมี ไม้ยืนต้นบริเวณนี้บังไว้นะครับ นอกนั้นเรียบหมดเลยครับ ผลพวงของพายุนะครับ ฝนตกไม่แรงครับ แต่ลมแรงครับ พายุลูกนี้ น้ำท่วม ข้าวกำลังสวยนะครับกำลังออกรวงอย่างสวยเลย เรียบหมดเลยครับ ก็รอดูต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นกลางทุ่งนานะครับ เรียบหมดแล้วครับ ทั้งนาเพื่อนบ้าน ทั้งที่อื่นนะครับ นี่คือสภาพเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ลมแรงมากเมื่อคืนเนี่ย ก็เสียดายนะครับ ข้าว กำลังสวยถ้ามันล้มอย่างนี้ก็ ลักษณะของ ข้าวมัน การเกี่ยวกันอะไรมันจะยากนะครับเนี่ย น้ำท่วม เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ปลายนาที่ผมปลูกไว้นะครับ มันจะล้มไหม นี่ครับ น้ำก็เริ่มเยอะนะครับ จะท่วมข้าว กลัวข้าวเน่าเหมือนกันนะครับ ข้าวกำลังจะสุกนะครับกำลังจะได้เกี่ยว ดูสภาพครับ ตอนนี้ก็ฝนรินๆมาอีกแล้วครับ ลมค่อนข้างจะแรง นี่ต้นไม้ปลายนาที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็ตัดหญ้าทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ พอตัดหญ้าแล้วก็สวยนะครับ ดูครับ ก็ไม่ล้มนะครับ ต้นไม้ นี่ก็คลองน้ำครับ จะเป็นร่องลมนะครับ บริเวณนี้ เริ่มมาอีกแล้วครับ ลมเริ่มแรงมากแล้วครับ คือต้นไม้ปลายนาที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็ไม่ได้ลงมาดูนานแล้วต้นนี้ถึงกับตายเลยครับ โอ้โห โดนอะไรเขี่ยไม่รู้ครับ ต้นอันนี้เป็นต้นแดงครับ ร่วงหมดเลยครับ บริเวณนี้ตัดทีหลังนะครับ บริเวณนี้ จะรกหญ้าแฝกจะเยอะนะครับ บริเวณนี้ ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามา ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนหลานองศากะตาเหมือนด้วยครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้อง หยุดถ่ายคลิปเพียงแค่นี้นะครับค่อนข้างลมค่อนข้างจะแรงมากนะครับเดี๋ยวผมกลับเข้าไปใน บ้านก่อนครับ เป็นร่องนะครับเริ่มลมเริ่มเข้ามาแรงอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ